เอาล่ะสวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel นะคะ วันนี้จะมาอยู่กับเอลฟ์แห่งป่าเวทมนต์ เป็นไงบ้าง เป็นเอลฟ์ที่ ทุกอย่างก็เป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าผมไม่เขียว ผมสีบรอนซ์ <laughs> นี่ มีหูเอลฟ์ด้วยนะจ๊ะเชื่อถือได้เลยว่าเป็นเอลฟ์แห่งป่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ หูแบบนี้คนเขามีเหรอคะ นี่ คนไม่มีหรอกหูแบบเนี้ยโธ่ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาอยู่กับเอลฟ์แห่งป่าเวทมนต์นะคะ ก็แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ป่ากันนะ เราอยู่ที่ทุ่งกว้างที่มีต้นไม้ร่มๆให้เราได้มายืนคุยกันแบบสบายๆร่ม สามารถรอดพ้นจากแดดได้นะรอดพ้นจากแดดที่ร้อนมากๆของประเทศไทย <laughs> โอ้ขนตาเข้าตาอีกแล้วอะ <laughs> นี่ขนาดเปลี่ยนมาเป็นเอลฟ์แล้วเนี่ยยังขนตาเข้าตาอยู่เลยคลิป free talk เนี่ยมันขนตาเข้าตาทุกครั้งเลยเนาะ <laughs> หูแหลมมากทำไปเล่นไปหูแหลมมากอะทุกคน เนาะ หูแหลมจะเอาไปจิ้มทุกคนเนี่ยแหละ <laughs> หูแหลมไม่ได้จะเอาไปทำอะไรนะคะ เอาไปจิ้มทุกคนนะคะ <laughs> เอาไปจิ้มทุกคนเล่นไง <laughs> ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากดูร่างเต็มๆของเอลฟ์เดี๋ยวเอลจะโชว์ให้ดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอลจะโชว์ให้ดูก็ได้นะ ได้เลยเดี๋ยวเราลงไปดูที่เท้ากันดีกว่าว่าที่รองเท้าของเอลฟ์เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนกัน เพราะว่าอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ก็คือทรงผมก็ซื้อ แล้วก็มงกุฎอันนี้ก็ซื้อมานะคะ หูก็ซื้อมานะคะคอนแทคเลนส์แค่เปลี่ยนสีตาเฉย ก็คือชุดก็ซื้อมานะคะรองเท้าก็ซื้อมานะคะ ก็คือทุกอย่างซื้อมาหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรฟรีเลยนะคะ แล้วก็เอลใส่ถุงมือด้วยนะ ใส่ถุงมือเพื่อผลประโยชน์ค่ะ มันเป็นถุงมือแบบถุงมือสวยๆอะ <laughs> ใส่ไปก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปวาร์ปลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าชุบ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  โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาเห็นที่ขาของเอลฟ์กันแล้ว เย้ แล้วเราก็ได้เห็นกันเลยค่ะว่าที่รองเท้าของเอลฟ์นะคะ จะมีความรายละเอียด detail เยอะนิดนึงเนอะ ก็ ระหว่างนี้ เล้งลี่มานี่หน่อย
อ่าหวัดดี โหทำไมเท้าเธอมันมี แบบไอ้เถาวัลย์พันๆด้วยอ่ะ
ไม่หรอกนี่มันดีไซน์ของรองเท้าของเอลฟ์น่ะ
หรอ
เอลฟ์แบบ
โห
ทุกแบบว่าที่อ่ะจะต้องใส่รองเท้าแบบนี้
สงสัยยืนอยู่ที่เดิมนานจนแบบ เถาวัลย์มาพันเลยอะพันเป็นรองเท้าเลยสบายดีเนอะ
นี่ สวย นี่เป็นรองเท้าส้นีสูง
เออด อ่ะ
แล้วก็มีเถาวัลย์พันๆนี่
อือหือ
<laughs> เป็นทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้ แล้วก็มีผีเสื้อเกาะด้วยนี่
คันไหมอ่ะ คันไหม
น้องสัตว์เลี้ยงของเราเองทุกคน
คันไหม
ไม่คัน
เอาเหรอ
สบาย
โอ้มีดอกไม้ด้วยอะฉันชอบเดี๋ยวฉันจะเอา
สวยจะตาย นี่
บัวรดน้ำมารดที่ขาเธอนะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ถ้ามันงอกจริงขึ้นมาล่ะทำไง
ฮะ ก็นี่มันก็งอกอยู่ไม่ใช่หรอเนี่ยมันงอกอยู่
ใครรับผิดชอบ นี่เป็นผีเสื้อนะคะ ก็เอ็นดูน้องผีเสื้อด้วยนะ น้องผีเสื้อเกาะมานานแล้ว
อือหือ อือหือ
ตรงนี้ก็เริ่มมาเห็นโบใช่ไหมคะทุกคน เห็นโบกันแล้วใช่ไหม
อือหือ
เป็นไงโบสวยไหมคะ
โหถุงน่องสวยอ่ะ
ถุงน่องจะเป็นประกายดาวนะคะใส่มาตลอดเลยก็คือ
อ่ะฮะ อือหือ
ใช่ชอบมาก
อือหือ
นี่ทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าอันนี้เป็นแบบว่า มีความเป็น เรียกว่าไงอะเป็น
ฉันชอบด้วยอ่ะ
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอะ
ใช่
เป็นผ้าบางๆนะคะ แล้วก็มีฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอุ้ยเริ่มมาใต้กระโปรงละ
อือหือ ว้าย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 
ไม่เป็นไร นะคะ มีกางเกงซับในอยู่ <laughs> นี่อันนี้ถุงมือถุงมือถุงมือก็มีรายละเอียดนะคะ
โอ้ อ๋อ
ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
อือหือ
ใช่ซื้อมาแพงก็คือ ถุงมือก็ซื้อก็คือทุกอย่างซื้อใหม่หมดเลย
อ่ะฮะ
แต่ว่าบางอันก็เป็นของเก่าแหละจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ๊ย
เซ็กซี
<laughs> เซ็กซี่่
อ่ะ
เซ็กซี่มากๆเลยค่ะทุกคน
ที่แท้ก็คือเป็นฟองน้ำนี่เองนั่นแหละ
เอ๊ะ อะไรกันฟองน้ำกันเหรอ
ใช่
ใช่จริงๆแล้วแบบว่าไม่มีนะคะไม่มี
ไม่มีค่ะ อืมยังเป็นเด็กอยู่เลย
ใช่พวกเรายังเป็นเด็กกันอยู่ได้แต่ว่า ร่างเอลฟ์นะคะน่าจะเป็นคนที่สวยๆงามๆนะคะ ไม่ใช่แค่เด็กเด็กน้อยตัวหนึ่งนะคะ
อือ อือฮึ อือฮึ หูก็ยาวเนอะหูไปต่อยังไงมาเหรอ
ไม่ได้ต่อหู
ฮะ ก็เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว
อ๋อสงสัยเอาไอ้นี่ใช่ปะ
stop motion นี่หูเอลฟ์นี่หูเอลฟ์ค่ะ
เอาแบบ ไอ้เนี่ยดินญี่ปุ่นมาโปะหู
ดินญี่ปุ่นเลยเหรอเธอ
มาโปะหูอะ ใช่ไหม
ดินญี่ปุ่นเหรอ
อืมขอดูตุ้มหูดิสิ
ตุ้มหู
ตุ้มหูสวยไหม
ได้เลย น
อื
ี่
ม
ตุ้มหูเขาเองแหละ
อือหือ
นี่
ว้ายไม่มีรูหู
ใช่ไม่มี
เหรอ
เอลฟ์อะเขาไม่มีรูหูอะนะเธอรู้ไหมเนี่ย
เหรอแล้วจะฟังได้ยินไหมอะ
ได้ยิน
เหรอ อือฮึ
ก็คือมีใบหูเพื่อตกแต่งก็คือ ถ้าจะฟังเนี่ยไม่ได้ฟังที่หูค่ะทุกคนมันจะมีอวัยวะส่วนหนึ่งของเอลฟ์ที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายของเอลฟ์
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ นี่ตุ้มหูเป็นแบบ
อือฮึ
ผีเสื้อทุกคนอย่างดีเลยฟุ้งฟิ้งมาก
ฟรุ้งฟริ้งอะ
ตอนนี้ก็6 นาทีแล้วนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าตอนที่แบบตัดคลิปแล้วมันก็อาจจะเหลือน้อยลงก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
ดูสิชอบทรงผมมากเลยอะเดี๋ยวเรามายืนทั้งตัวให้เราได้เห็นกันเต็มๆดีกว่า
อือฮึ อือฮึ
โอเคประมาณนี้ โอ้ เพราะว่าจอมันจะโดนตัดครึ่งไปนิดนึงทุกคนก็เลยอาจจะมองไม่เห็นกันเด่นชัดเท่าไหร่ก็เลยมายืนแบบนี้แล้วกัน
อือฮึ นะ
น่ารักไหมล่ะ
สวยดีเนอะ
ตอนนี้ตัวละครยังยืนนิ่งอยู่เลยอะอยากขยับขาได้
จริงใจซื้อให้ฉันสักชุดหนึ่งได้ไหม
มันก็มีอยู่ในชุดเอลฟ์ที่เป็นสีอื่นเนี่ยแต่ว่า เงินหมดแล้วว่าขอสะสมก่อนนะมันมีแบบว่า
สีม่วงปะสีม่วงปะ กี่หมื่นเนาะ
เรียกว่าไม่ถึงหมื่นหรอกแต่ว่าถ้ารวมชุดพวกนี้ก็เป็น
กี่บาท อ๋อ
9,000 เลยอะ
<gasps>
แพงมากแพงมากจริงคือแต่ว่าเราเป็นเงินเป็นหมื่นเลย
อ๋อ เดี๋ยวฉันสะสมก่อน
เดี๋ยวเธอซื้อไปส่วนหนึ่งก็ได้ช่วย
เนาะ
ฉันซื้อไปส่วนหนึ่ง
อือหือ
<laughs> แต่ถุงมือนี่ไม่ใช่เซ็ตชุดเอลฟ์นะคะเป็นเซ็ตชุดแต่งงานแต่ว่ารู้สึกว่าถุงมือมันสวยดีอะก็เลยเอามาใส่ประดับให้เอลฟ์นั่นละกัน
อืม อือหือ
นะ
อือหือ โอเค
แต่ว่าเห็นแค่นี้ไม่พอนะคะเดี๋ยวเราไปเห็นข้างหลังกันอีกสักหน่อยดีไหม
อืม
ฟุบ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 กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
โอ้ทรงผมสวยเหมือนกันเนาะเนี่ย ใครพันเกลียวให้อ่ะ หรือว่า ไม่ได้สระผมผมก็เลยพันกันใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่นะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่เล้งลี่เข้าใจเลยค่ะทุกคนคือเอลฟ์เนี่ยต้องสง่างามนะคะเอลฟ์ต้องสระผมตลอดนะคะ แน่นอนว่าไม่มีเอลฟ์ที่ไหนที่ไม่สระผมแน่นอนค่ะทุกคนต้องเชื่อใจเอลฟ์นะคะ
อือหือ
นี่มีการขยับด้านหลังก็จะเป็นกระจก
อือหือ
ก็คือถ้าหันไปทางขวามันก็จะไปทางซ้ายถ้าหันไปทางซ้ายก็จะไปทางขวา <laughs> ใช่มันคือกระจกมันคือกระจก
เฮ้ยจริงเหรอ เหรอ
นี่แต่ชอบทรงผมมากเลยอะนะ
เท่อะ อ่ะฮะ
เขาทำให้ดีมากเลยก็
อ่ะฮะ
ขอบคุณที่ทำให้ได้กลายเป็นเอลฟ์จนถึงทุกวันนี้นะคะผมสวยมาก
อ่ะฮะ โอเคค่ะ
สวยมากจริงแต่ทำนานเอาเป็นว่าเอาล่ะก็ หมดเวลาแล้วแหละที่จะต้องเจอกับเอลฟ์จะต้องกลับเข้าไปป่าเวทมนต์แล้วนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการเอลฟ์เสมอนะคะถ้าเกิดว่าป่านี้ขาดเอลฟ์ไปนะคะเขาจะ ร้องแตกตื่นกันค่ะว่าอ้าวเอลฟ์หายไปไหน เพราะฉะนั้นนะคะเอลฟ์ต้องไปปกป้องป่าแล้วนะคะเอาเป็นว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายถ้าเกิดอยากเจอเอลฟ์ใน Roblox เนี่ยก็เป็นร่างเอลฟ์ rainbow นะคะทุกคนถ้าเกิดอยากเจออีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะว่าอยากเจอเอลฟ์อีกจังเลยก็จะแวะมาหาเป็นทั้ง free talk และเล่นเกม Roblox เลยนะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วจ้าขอบคุณที่เข้ามาดูกันมากๆเลยนะก็อย่าลืมมาหาเอลฟ์กันบ่อยๆนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเอลฟ์มาอีกนะ <laughs> อย่าลืมแวะมาหากันด้วย